ชื่อเรื่อง หมัดนี้เพื่อเธอ เสียงระฆังเหล็กเก่าดังแว่วออกมาจากเวทีมวยไม้ที่อยู่ลึกเข้าไปในตรอกเล็กๆ แห่งหนึ่งของกรุงเทพ กลางสังเวียนนั้นชายหนุ่มร่างกำยำวัย 24 ยืนหลังโก่ง หอบหายใจแรงๆ เหงื่อกับเลือดผสมกันไหลอาบข้างแก้ม ธันวาเขาคือเด็กหนุ่มที่เกิดในชุมชนสลัมเล็กๆ แม่ขายข้าวแกง พ่อไม่เคยมีชื่อในทะเบียนบ้าน เขาโตมากับสนามมวยริมคลอง ใช้หมัดแลกข้าว ตั้งแต่ 10 ขวบก็โดนใช้เป็นกระสอบทรายให้รุ่นพี่ลองหมัดจนชิน คืนนี้เขายืนอยู่บนเวทีไม้เก่า เต็มไปด้วยแสงไฟกระพริบจากโทรศัพท์มือถือของกองเชียร์รอบสนาม เสียงตะโกนเชียร์ชื่อเขายังก้องในหู ธันวา หมัดเดียวว่ะ เอามันให้อยู่ เสียงนั้นคือพลังที่ทำให้เขายกการ์ดขึ้นอีกครั้ง ทั้งที่แขนสองข้างแทบจะหมดแรงแล้ว ตรงมุมเวทีตรงข้ามคือ เสือขลุ่ย นักมวยเจ้าถิ่นตัวใหญ่กว่าธันวาเท่าตัว รอยสักมังกรกลางแผ่นหลังของมันเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจของย่านนี้ แต่คืนนี้มังกรจะโดนหมัดของเขาล้มให้ได้ เสียงระฆังดังอีกครั้ง หมัดขวาของธันวาพุ่งออกไปพร้อมเสียงตะโกนกึกก้อง หมัดนั้นคือคำสัญญากับแม่ที่ไม่มีโอกาสได้เห็นเขาใส่กางเกงมวยลายธงชาติ หมัดนั้นคือคำสัญญากับตัวเอง ว่าจะไม่มีวันกลับไปอดตายอีก เสียงหมัดปะทะแก้ม เสือขลุ่ยล้มลงเหมือนต้นไม้ใหญ่ถูกโค่น เสียงเฮดังสนั่น ลมหายใจธันวาแทบขาด เขาทรุดลงคุกเข่ากำหมัดแตกๆไว้แน่น กำลังจะร้องไห้ด้วยความโล่งใจ เบื้องหลังเวที เสียงเชียร์ยังดังอยู่ หญิงสาวร่างสูงในสูทเรียบหรู ยืนกอดแฟ้มเอกสารสีดำ เขาชื่อขวัญข้าว ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยร่องรอยความกังวล และดวงตาที่บอกว่าผ่านการร้องไห้มาไม่น้อยกว่าหลายคืน พ่อของเธอเคยเป็นหัวหน้าค่ายมวยชื่อดัง ขวัญนครยิม แต่เมื่อพ่อจากไป กระดาษที่เขาทิ้งไว้คือสัญญาเงินกู้ที่ไม่มีทางชำระได้ทัน คืนนี้ขวัญข้าวไม่ได้มาดูมวยเพื่อความบันเทิง แต่เธอมาเพื่อหาทางรอดสุดท้ายของค่ายมวยพ่อ เมื่อเห็นธันวาเดินกระเผลกออกมา หิ้วกระเป๋าผ้าเก่าๆพาดบ่า เธอก็เดินเข้าไปดักหน้า ธันวาใช่ไหม เขาเงยหน้ามองเธอ ใบหน้าเปื้อนเหงื่อและคราบเลือด แต่สายตาคมยังจ้องตรง รู้จักผมด้วยเหรอ ฉันดูไฟท์นายมาเกือบปี นายยังไม่มีสังกัดใช่ไหม ธันวายิ้มมุมปาก เหมือนจะหัวเราะ แต่แรงจะหัวเราะยังไม่มี ถ้าผมมี ผมคงไม่กินข้าวไข่เจียวทุกวันหรอก เธอยื่นนามบัตรค่ายมวยเก่าๆที่พ่อเคยถือชื่อเสียงมาให้ ไปซ้อมที่ค่ายฉัน พรุ่งนี้เลย ธันวาไม่ตอบทันที เขาหันไปมองสังเวียนที่ตอนนี้เงียบแล้ว มองไฟสลัวสลัว แล้วหันกลับมายิ้มจางๆ และผมจะได้อะไร เงินเดือนนิดหน่อย แต่ถ้าชนะไฟท์ใหญ่ นายจะได้ส่วนแบ่ง 50% ธันวาเลียริมฝีปากแห้ง มองหน้าเธอด้วยรอยยิ้มที่คล้ายเด็กดื้อๆ แล้วคุณล่ะ จะได้อะไร เสียงขวัญข้าวสั่นนิดหน่อยตอนตอบ ถ้านายได้แชมป์ ค่ายมวยของพ่อฉันจะไม่ต้องถูกยึด
รุ่งเช้าธันวามายืนอยู่หน้าป้าย ขวัญนครยิม ที่ลอกล่อนจนเหลือครึ่งเดียวในค่าย เงียบเสียดใบไม้ปลิวไปตามลม เสียงกระสอบทรายเสื่อมสภาพแกว่งอยู่กลางโถงซ้อม แต่ขวัญข้าวกลับยืนถือไม้กวาดกวาดพื้นเอง ไม่มีผู้จัดการ ไม่มีเทรนเนอร์ ไม่มีใคร นอกจากเธอและเศษซากความฝันของพ่อ ธันวายกกระเป๋าโยนลง ก้าวเข้าไปกลางเวทีซ้อม ถอดเสื้อกล้ามโชว์รอยฟกช้ำเต็มตัว ขวัญข้าวเงยหน้ามองแผ่นหลังเขา สีหน้าที่เคยเคร่ง กลับมีแววหวั่นไหวอยู่ชั่วครู่ เสียงเตะกระสอบดังไปทั้งค่าย หมัดกระแทกกระสอบเสียงดัง ตลอดเช้าไม่มีคำพูดใดนอกจากเสียงหอบหายใจ ทุกวันเป็นอย่างนั้นซ้ำเดิม ฝนตกก็ซ้อม ไฟดับก็ซ้อม ค่ำคืนหนึ่ง หลังเลิกซ้อม ธันวานั่งเปลือยอกอยู่ตรงขอบเวที ใช้ผ้าขนหนูเช็ดเหงื่อ ขวัญข้าวนั่งอยู่บนเก้าอี้พลาสติก เก็บสมุดบัญชีเก่าๆ เธอเงยหน้ามองเขาในนาทีที่เธอล้าเต็มที นาย เชื่อในฉันมั่งไหม เสียงเธอสั่นเบา ธันวาไม่ตอบทันที เขาก้าวลงจากเวทีนั่งยองตรงหน้าเธอ มือเปื้อนเหงื่อวางบนมือขาวของเธอ แล้วคุณล่ะ เชื่อผมไหม เธอมองหน้าเขาใกล้จนได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง ริมฝีปากสั่นนิดๆ เชื่อ เธอกระซิบตอบเบาเหมือนลมหายใจ ค่ำคืนนั้นฝนตกพรำธันวาเดินไปยืนกลางสนามซ้อม ปล่อยให้ฝนราดหัว ทั้งตัวเปียกจนเย็นชา แต่ในอกกลับร้อนจนแทบไหม้ เขากำหนัดแน่น รู้ว่ามือคู่นี้กำลังจะเปลี่ยนชีวิตไม่ใช่แค่ของเขา แต่ของเธอด้วย
อีกไม่กี่วัน เราจะรอด เราจะอยู่ด้วยกัน เวทีไฟท์ใหญ่สุดในรอบหลายปีของขวัญนครยิม ไฟสปอตไลท์สาดแสร่างธันวาที่ก้าวขึ้นเวที เขาสวมกางเกงมวยสีน้ำเงินแถบขาว มีโลโก้ค่ายขวัญนครเล็กๆ เย็บอยู่ด้านข้าง ฝั่งตรงข้ามคือเพชรดำ แชมป์มวยไทยชื่อดังผู้ไม่เคยแพ้ในเวทีนี้มา 3 ปีเต็ม เสียงกลองเสียงโห่เสียงเชียร์ดังก้องจนแสบแก้วหู ขวัญข้าวยืนกอดอกมองเขาจากขอบเวที ริมฝีปากเม้มแน่นจนแทบเป็นเส้นตรง เสียงระฆังดัง ยกแรกแลกหมัดกันจนเสียงกระดูกปะทะกันชัด ธันวาถูกหมัดลำตัวไปสองที เซจนหัวหมุน แต่เขายังหันไปมองมุมเวทีที่เธอยืนอยู่ ขวัญข้าวยกมือกำแน่นเหมือนกำหัวใจตัวเองไว้ เธอไม่เคยตะโกน ไม่เคยบอกให้สู้ แต่น้ำตาที่คลอเบ้าก็ชัดเจนกว่าเสียงเชียร์พันคน ยกสุดท้าย ทั้งสนามแทบหยุดหายใจ เพชรดำยกศอกหมายจะฟันหัว ธันวายกแขนกัน หมัดสวนกลับฟาดเข้าเต็มข้างแก้ม เสียงหมัดเหมือนเสียงไม้แตก เสียงกลองเชียร์เงียบไปชั่วขณะ ก่อนจะระเบิดเป็นเสียงเฮ ธันวายืนหอบอยู่กลางสังเวียน มองคู่ชกที่ลงไปนอนแน่นนิ่ง เสียงระฆังยุติการแข่งขัน เขาทรุดลงนั่งบนเข่าตัวเอง มองแสงไฟเหนือหัว ดวงตาเบลอเพราะเหงื่อและเลือด เขาหันไปที่มุมเวที เห็นเธอวิ่งเข้ามาก้าวข้ามเชือกเข้ามาหา เธอก้มลงคุกเข่าตรงหน้าเขา จับใบหน้าเปื้อนเลือดของเขาไว้ในมือ ริมฝีปากสั่น แต่รอยยิ้มเต็มไปด้วยความสุขที่สุดในชีวิต ฉันบอกแล้วใช่ไหม นายทำได้ ธันวายิ้มตอบเบาๆ ทั้งที่แรงจะพูดก็แทบไม่มี ทีนี้ผมขอรางวัลได้หรือยัง ขวัญข้าวหัวเราะทั้งน้ำตา เธอก้มลงจูบริมฝีปากแตกๆของเขาเบาๆ ท่ามกลางเสียงเชียร์ที่ดังยิ่งกว่าตอนหมัดสุดท้าย หลายเดือนต่อมา ค่ายมวยขวัญนครยิมกลับมามีชีวิตใหม่อีกครั้ง เสียงกระสอบทราย เสียงเด็กนักมวยรุ่นใหม่ เสียงหัวเราะของขวัญข้าวดังไปทั่วโถง และในมุมหนึ่ง ธันวากำลังสอนเด็กน้อยชกหมัด โชว์รอยแผลเป็นกลางคิ้วด้วยรอยยิ้มอบอุ่น เขาหันไปมองเธอที่ยืนถือแฟ้มบัญชีอยู่ข้างเวที สบตากันเหมือนจะบอกว่า ต่อให้เจอไฟหนักกว่านี้อีกกี่ครั้ง หมัดนี้ก็ยังจะชกเพื่อเธอคนเดียว